สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ อันนี้วันนี้พี่ก็มีเมนู ต้มไก่เหนียวหรือว่าไก่บ้านบ้านเรานะคะ อันนี้พี่ค่อยดูเนี่ยเครื่องปรุงเครื่องเทศที่พี่จะใส่ก็มี หอมใหญ่หอมแดงมีกระเทียมมีผงขมิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันมาต้มไก่สดร้อนๆตอนหนาวๆกันนะคะ อันนี้เมษาแต่ว่าแต่ว่าหิมะตกโลกนี้มันเปลี่ยน อันนี้ก็มาดูนะคะ อันนี้พี่ ใส่หอมใส่กระเทียมแล้วนะคะ แล้วพี่ก็จะใส่ ผงขมิ้น อันนี้บ้านพี่เขาเหมือน ไก่ต้มขมิ้นนะคะ ก็ใส่นิดนึง ทีนี้รอเดือดนะคะ รอน้ำเดือดเดี๋ยวพี่ก็จะใส่ไก่นะคะ อันนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ไก่ เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไก่บ้านหรือว่าไก่เหนียวเนื้อจะสีอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ต้มนานหน่อยนึงก็ประมาณชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงกว่าๆ เพราะไก่เหนียวนี่จะเหนียวมาก เนี่ยเนื้อเขาจะออกเหมือนเนื้อหมูอ่ะ ไก่ต้มขมิ้น ทำแบบง่ายๆ เดี๋ยวพี่ก็จะรอให้ไก่เดือดนะคะ แล้วพี่ก็จะใส่ จะใส่อันนี้ จะใส่ไข่อันนี้ นี่เดือดมาก อันนี้พี่ก็จะใส่ พวงไข่นะคะ อันนี้จะมา มาต้มซุปกันสด ตอนหนาวหนาว ตอนอากาศเปลี่ยนแปลง นี่ทำง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เมนูนี้คือต้มไก่เหนียว ต้มไก่ขมิ้นบ้านพี่ นี่เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงนะคะ ตอนที่ว่าสุกแล้วอะ อันนี้รออย่างนี้นานนะคะ เดี๋ยวก็มาใส่มาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ เพราะว่า คือต้มไปแล้วก็คือเราต้องรอนานอย่างเงี้ยจะได้เข้าเครื่อง นี้พี่ก็ใส่เกลือนะคะ เกลือ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลานี่ประมาณสามเนี่ย ทีนี้เราก็ดูก็รอให้เปื่อยนะคะ เปิดไฟเบาๆเหมือนเราตุ๋นไก่อะ ก็เบอร์เบอร์สองไว้ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงยี่สิบนะคะ นี่ปิดเลย ทีนี้มารอดูกันตอนสุกนะคะ อันนี้ก็เปิดดูนิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหมเนี่ย โอ้ท่าทางอร่อย นี่ น้ำซุปใสๆนะคะ สุกมาแล้วก็บีบมะนาวใส่พริกป่น หืม แซ่บ สดตอนหนาวๆเนี่ย ตอนนี้เราก็มาดูซุปไก่กันนะคะ อันนี้ สุกแล้ว อันนี้ รอบสุดท้ายเราก็จะใส่อะไรที่แบบหอมๆนิดนึง นี่ ต้นหอม นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ ซุปร้อนๆนะคะ สดตอนหน้าหนาว อุ้ยบีบมะนาวใส่พริกป่น หืม แซ่บ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่จะตักใส่ถ้วยให้ดู น่ากินมากเลยอันนี้นะ สดตอนหนาวหนาว พี่ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ